อ่ะต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เจ้าสาวป้ายแดงหมาดๆเลย รถเมล์ คะนึงนิจค่ะ มันในงานเนี่ยมีโมเมนต์คุกเข่าด้วยนะคะ เจ้าบ่าวก็คุกเข่าให้กับเจ้าสาว บอกเลยว่าซึ้งไปตามๆกัน เมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าตัวมารับบทบาทพิธีกรในงานอีเวนต์ก็เลยถือโอกาสนี้มาถามถึงความรู้สึกและการหลังแต่งงานซะหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง สาวรถเมล์เผยว่าแบบนี้ค่ะ ใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิม แต่ที่ยังไม่ชินนะคะ ก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเจอสามีนอนอยู่ข้างๆ แทนที่จะเป็นคุณแม่แบบเมื่อก่อนค่ะ แล้วก็ส่วนโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ค่ะ ที่ทำเอาน้ำตาเนี่ยซึมเลย หลังคุณบอลคุณสามีแหมเรียกแบบนี้ได้เต็มปากเต็มคำแล้วค่ะ คุกเข่ากลางงานแต่งนะคะ ก็คุณรถเมล์เนี่ยก็ยอมรับนะว่าไม่คาดคิดจริงๆ เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนโรแมนติกอะไรค่ะ
ในวันงานเราก็อยากจัดพิธีให้มันเรียบง่ายไม่ได้แบบมีอะไรแบบพิเศษหรืออะไรมากเวลาเราเรา mark คิวอะไรไว้ก็แค่แบบมีพี่นิดอรพันธ์คุณหยีไปวันนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณหยีจะขึ้นไปพูดเหมือนกันทีแรกเลยค่ะก็เข้าใจกันแค่ว่าเราจะขอบคุณแขกที่มาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏขึ้นไปบนเวทีพี่บอลก็ดันแบบ พูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงรู้ว่ารถเมย์แบบเคยเคยแหย่มาตลอดตั้งแต่ขอแต่งงานแล้วว่าแบบพี่ไม่เห็นเคยคุกเข่าเหมือนคนอื่นเลยพี่ไม่เห็นเคยนู่นไม่เห็นเคยนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงรู้สึกว่าพอถึงโมเมนต์วันนั้นเขาก็คงอยากทำให้ก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมีภาพแล้วก็ออกไปข้างนอกแบบเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเองเขาก็ตกใจคือเราก็ไม่คิดไงว่าแบบวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ยินจากปากของพี่บอลเพราะส่วนใหญ่พี่บอลก็จะเขียนให้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆคนอื่นถามเราเราบอกพี่บอลเป็นคนไม่หวานแบบโมเมนต์คุกเข่าไม่มีไม่มีดอกไม้ไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งที่เขาแบบทำให้เราก็ตื้นตันใจ
ส่วนพิธีฉลองของทั้งคู่ค่ะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะ ที่เขาใหญ่โอ้บรรยากาศดีเลย ตั้งใจจัดงานปาร์ตี้นะคะ รวมตัวเพื่อนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ให้มารวมตัวกันค่ะ ส่วนเรื่องทายาทรถเมย์เนี่ยบอกว่าไม่รีบร้อนนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อ๋อทีนี้ก็ต้องดูลุ้นกันนะคะว่าเอ๊ะทายาทจะมีเมื่อไหร่แต่ว่าด้วยอายุอานามแล้วก็น่าสมควรแล้วนะคะแล้วคุณล่ะคุณแจ๊คค่ะคุณไปงานแต่ง
อืม ค่ะ อืม แวบมาค่ะเออ
เอ่อคุณรถเมย์มาเหรอคะเนี่ยฮะ
รอค่ะ รอจะไปงานที่ธัน เอ่อ ที่เขาใหญ่เดือนธันวาคมนะคะก็
อ่าค่ะคุณ
กลางๆเดือนนี้แหละค่ะ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ